สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Mobile Suit Gundam U.C. ENGAGE ในเซิร์ฟ Global นะครับ ตอนนี้ก็มีอัปเดตใหม่เข้ามาแล้วนะครับ กับกิจกรรม Nightmare of Solomon นะครับ แล้วก็ตู้กาชากาโต้แล้วก็ริกดอมของกาโต้นะครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้มาทำคอนเทนต์ของกิจกรรมนะ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาทำคอนเทนต์สำหรับผู้เล่นใหม่ หรือว่าคนที่อยากได้ ID รองนะครับ หรืออยากทำ ID ใหม่ ID เก่ามันไม่แน่นพออะไรแบบนี้นะ เพราะว่าตอนนี้นะครับมันมีแคมเปญนะ มียอดดาวน์โหลดของผู้ดาวน์โหลดเกมนี้ครบ 390,000 คนนะครับ ก็เลยแจกเพชรเพิ่มมาอีก 3,000 นะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีตั๋วกาชาที่ได้จากตู้กิจกรรมกาโต้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะนะครับสำหรับใครที่อยากรี ID นะ เพราะเราจะเริ่มต้นด้วยเพชรจำนวน 12,500 เลยนะครับ จากเดิมเนี่ยที่ได้กันอยู่แค่ 9,000 นะครับ มันจะทำให้เราได้ตัวใหม่ๆได้ง่ายนะครับ หรือว่าอยากได้ตัวดีๆ ที่เราต้องการได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นตู้ใหม่นะลิกดอมของกาโต้นะครับ ตัวแท้งสีทองนะ แล้วก็คนขับนะครับ
新しいキャラクターが追加されました。
อานาเบลกาโต้นะครับ เจ้าของฉายาฝันร้ายแห่งโซโลมอนนะครับ แล้วก็ตัวอีเวนต์เนาะ แต่ตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน
イベントが開催されていますね。
ตอนเย็นนะครับ ทีนี้มาดูของแจกก่อนนะ
プレゼントが届いているそうです。
เนี่ยจากเริ่มมานะครับ ที่เราเคยได้เพชรอยู่ 9,000นะตอนนี้ถ้าเรากดรับทั้งหมดนะครับ
受け取ってください。
เราจะได้ 4,500 บวก 5,000 นะครับ ของเดิมมันได้แค่นี้นะ แต่ว่าคราวนี้ได้เพิ่มอีก 3,000 นะครับ แล้วก็มีตั๋วกาชาของตู้กาโต้ด้วยนะครับ เริ่มมานี่เพชร 12,500 เลยนะ แล้วก็ถ้ามารับเพชรตรงนี้เพิ่มอีกเนี่ย ก็จะได้เพชรอีกนะ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน แล้วก็มันจะมีเพชรจากกิจกรรมด้วยนะครับ รวมถึงถ้าเราเคลียร์ panel ได้นะครับ ซึ่งวันแรกเนี่ยมันเคลียร์ของวันที่ 1 ได้อยู่แล้ว ก็จะได้อีก 3,000 นะครับ สุ่มหมดเนี่ย ถ้าได้ตัวดีๆ แล้วมาเล่นนะ มันก็มีโอกาสที่จะไล่ตามคนอื่นทันนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยผมเห็นเล่นไป มีตัวอยู่ค่อนข้างน้อยนะครับ ซึ่งมันจะไปตัน เดี๋ยวมันจะไปตันถึงจุดหนึ่งมันจะตันนะครับ เพราะว่ามันต้องไปรอฟาร์มเศษจากด่านที่ฟาร์มเศษบอส เอ้ยหุ่นบอสได้นะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันจะใช้เวลาเกือบ 20-30 วันนะ กว่าจะได้ตัวหนึ่ง มันค่อนข้างนานนะครับ ถ้าเกิดใครที่ ID ไม่แน่นตั้งแต่ต้นนะแล้วได้ตัวมาหรือว่าไม่ได้คนขับอะไรแบบนี้ ตอนนี้ก็เป็นโอกาสอีกหนึ่งโอกาสนะครับ ที่เราจะทำได้นะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวไป ดูตู้กาชากันก่อนนะครับ ก็สำหรับตู้กาชาเนี่ยก็แนะนำว่า สุ่มตู้ 72 เหมือนเดิมนะครับ อย่าไปสุ่มตู้กาโต้นะ หรืออย่าไปสุ่มตู้ยูนิคอร์นนะครับ ถ้าคุณไม่ได้จะกดยูนิคอร์นให้มันขึ้นแถบบาร์ ซ้ำ 3-4 รอบนะ ผมว่าไม่คุ้ม ถามว่าทำไมนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคุณเล่นไปยังไงนะครับ ตัวเนี้ยถ้าเกิดคุณสุ่มมาได้แค่ตัวเดียวเนี่ยนะ มันก็จะไปตันอยู่ดีนะครับ ตันอยู่แค่0ขีด คือมันอัพไม่ได้ อัปเกรดไม่ได้นะ มันตันนั่นเองนะครับ สู้คุณไปสุ่ม ตัวกันดั้มสีเขียวนะครับ แล้วฟาร์มเศษเอานะ แค่ 125 เศษ คุณดันขึ้นไปอีก1ขีด ระหว่างที่คนอื่นเนี่ยเขาต้องไปหาเศษ 200 เศษ เพื่อจะเอาตัวนะครับ ระหว่างนั้นคุณไปขีด 3 แล้วอะ250 เศษแล้วไม่ได้ยากเลยนะครับ ก็แล้วแต่จะคิดละกัน ถ้าจะสุ่มตู้ยูนิคอร์นเนี่ย ผมแนะนำว่าควรจะได้ ซ้ำสัก2ถึง3 3เลยยิ่งดี 2 นี่ก็ยังแบบเหมือน ถ้า 2 ต้องมีตัวอื่นประกอบมาเยอะๆนะครับ แต่ว่ามันเป็นตัว damage ที่ถือว่าเอามาติดได้นะ แต่ว่าเราควรจะมีตัว main หลัก 3 ตัวนะครับสำหรับเป้าหมายนะก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับ ตัว lead 3 4นะครับ คือตัวที่ buff damage ได้นะ ตัวที่เน้นหน่อยก็จะเป็นกันดั้มสีเขียวนะครับ เพราะว่าตัวนี้หลบเก่งนะ เวลาหลบเนี่ยมี skill หลบด้วย หลบแล้วเพิ่ม stat ของตัวเองได้ด้วยนะครับ แล้วก็ลิกาซี่นะครับลิกาซี่ก็จะเป็นตัว buff ของสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็สุดท้ายนาราทีฟที่เลือกนาราทีฟเป็นสุดท้ายเพราะว่านาราทีฟมันเป็นสาย raid นะครับ มันจะตายค่อนข้างไว บางทีมันไม่ทันได้ออก buff นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งแต่ว่าก็ควรจะมีนั่นแหละนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดได้ 3 ตัวนี้แล้ว ถามว่าเอาตัวไหนเพิ่มอีกดีเดลต้าพาร์ทสีแดงนะครับทำ damage ได้ดีนะ ก็เหมาะสำหรับที่จะมีอีกตัวหนึ่ง เอสกันดั้มนะครับ damage ตัวสีน้ำเงิน ตัวนี้ก็ตัวแบกของสีน้ำเงินเลย damage นี่น่าจะสุดสุดสุดในช่วงนี้แหละนะครับสำหรับตัวที่แบบไม่มีดาวไม่มีซ้ำนะ เท่าๆกันเนี่ย ตัวนี้ก็จะโหดสุดนะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็คือเปลไรเดอร์นะครับเปลไรเดอร์ตัวนี้นะครับ เปลไรเดอร์สเปซไทตัวนี้ก็จะเป็นตัว damage สีเขียวที่ผมเจอใน PVP แล้วมาตบกระจายเลยโหดมาก ส่วนคนขับนะครับ รอบนี้เราเนื่องจากเรามีสุ่มได้ 4 รอบนะครับ เราจะสุ่มตู้หุ่น 3 รอบนะ แล้วก็สุ่มตู้คน 1 รอบนะครับ คนขับเนี่ยผมแนะนำว่าที่จะต้องหานะครับ อามูโรเร ในชุดหมวกตัวนี้นะครับ คู่กันดั้มสีเขียวนะขับกันดั้มสีเขียว ตัว lead สีเขียว คามิลบิดันนะครับ เอาไปขับไอ้นี่ได้ลีกาซี่นะครับ ลีกาซี่สีน้ำเงินนะครับ หรือเดี๋ยวนะ ถ้าผมจำไม่ผิด เดี๋ยวขอดู stat ของไอนะแป๊บหนึ่ง รู้สึกว่าไอนะก็จะใช้ได้เหมือนกันนะ เผลอๆไอนะจะเก่งกว่าคามิลด้วย แต่ว่าในเรื่อง stat คามิลมันเด่นกว่านะ แต่ไอนะเนี่ย สารพัดประโยชน์กว่านะครับนี่ไง แต่ว่าตัวนี้เพิ่มหลบแล้วก็เพิ่ม melee นะ ไอนะเนี่ยจะเป็นคนขับที่ขับได้3หุ่นเลยนะครับ แดง แดงเขียวน้ำเงินนะเป็น type แดง type เขียว type น้ำเงินนะครับทั้ง2 skill เลยเพราะฉะนั้นมันไปขับได้ถึง3สีตัวเนี้ยสารพัดประโยชน์แล้วก็ค่อนข้างเก่งนะครับ stat มันค่อนข้างดีแต่ว่าเรื่องการหลบหลีกมันอาจจะไม่เท่าตัวอื่นนะแต่รวมๆแล้วโอเคนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้สำหรับไอนะนะครับเอามาขับลิกาซี่หรือไม่ก็ขับไอ้นี้ก็ได้กันดั้มฟรีนะครับ ก็ใช้ได้ หาตู้กาชาไปเจอเมื่อกี้ อ่ะกลับมาที่ตู้กาชาต่อตัวที่ควรจะสุ่มได้อีกนะครับก็คือ คู่กับนาราทีฟนะก็จะเป็นโยนาบัตต้านะครับ ว่าแต่อยู่ไหนวะ <laughs> หาโยนาบัตต้าไม่เจอ อ่ะโยนาบัตต้าอยู่ข้างล่างนี่นะครับ ตัวนี้ก็ถ้าได้มาคู่กับ นาราทีฟก็ดีแต่ถ้าไม่ได้ก็สุ่มใหม่ก็ได้ยังพอมีเวลาอยู่นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ แนะนำก็คือโลลูก้านะครับแล้วก็โคเอกอสลิดดี้ด้วยคนก็ได้3คนนี้ถ้ากรณีที่เราได้เอ็กซ์กันดั้มก็ควรจะมีโลกาโรนะครับถ้าเรามีเปลไรเดอร์ควรจะมีโคเอโกรสนะครับโคเอโคสเนี่ยถ้าคู่กับเปลไรเดอร์เนี่ยบอกเลยว่าสีน้ำเงินร้อง <laughs> หนาวนะเคยเจอมาแล้วแล้วก็ลิดดี้มาเซนานะครับเอาไปคู่กับไอตัว ตัวอะไรนะสีแดงอะ ลืมชื่อไปอีกแล้ว <laughs> ต้องกดเข้ามาดูใหม่ทีโอ้มันจำชื่อยากหุ่นเกมนี้บางตัวผมไม่ค่อยรู้จักมันเยอะ ตัวเดลต้าพัทนะครับคู่กับลิดดี้นะก็ถือว่าโอเคนะครับเพราะฉะนั้นก็สุ่มตามนี้นะแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราจะมีตั๋วกาโต้ให้สุ่มนะครับ ตู้กาโต้ให้สุ่ม1ครั้งก่อน ก็สุ่มไปเผื่อฟลุกเกิดออกลิดดอมมานี่เท่เลยนะ นี่ไงล่ะลิกโดม <laughs> แกเป็นกรุ๊ปเฉย โอเคแล้วก็ตัวฟรีนะครับส่วนตัวเลือกเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาเลือกนะว่าจะเอาอะไรเพราะว่ามันต้องสุ่มให้ได้เยอะๆก่อน นะครับสุ่มได้ลีด3สีก่อนแล้วค่อยมาเลือกตัวก็ยังไม่สาย แหมรู้สึกว่าสุ่มฟรีเราจะไม่ออกเลย จิมเฉย คนล่ะคนก็ไม่ออก มาก็สุ่มตู้หุ่น3ทีนะครับแล้วก็สุ่มตู้คน1ทีนะ ถ้าไม่ออกก็รีไปนะครับ เผื่อใครอยากจะทำเป็น ID รองก็ได้นะ เพื่อจะเอาไว้สำหรับเสริมนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอีกหน่อยมันจะมีระบบ Clan Battle นะ ก็ทำติดเอาไว้เผื่อว่าในแคลนนี้แบบคนที่มาเล่นเกิดมาเล่นน้อยเล่นได้น้อยกว่า ID รองเราอะไรแบบนี้เราก็เอา ID รองเราเข้าช่วยแทนก็ได้
残念だが、
นะครับ
ここでお別れだ。
อ้าวแยกกันด้วยแฮะเหมือนจะได้ UR 4 ตัวไปเลยดิ โอ้ถ้ามาตีแรก4ตัวนี่ไปสุ่มคนรวดเลยนะเนี่ย แหมขี้โม้ยิงได้ตัวเดียว <laughs> จิมทันเดอร์โบ ซุส มาแล้ว อ่ะจะเป็นลิกาซี่นะโอเคแล้วหนึ่ง ได้ลีดน้ำเงินมาแล้วหนึ่ง คือไม่จำเป็นต้องมีครบนะขอให้มีหลากหลายมากกว่านะครับ เพราะว่า หรือไม่ก็แบบถ้าจะซ้ำก็ซ้ำให้มันสุดไปเลยนะ มันถึงจะพอจะแบกทีมไปเล่นเพื่อฟาร์มเศษฟาร์มอะไรได้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไปตันจริงนะ แต่ทีมเขียวอ่ะผมไม่ค่อยอยากให้เราเล่นเป็นทีมหลักหรอกเพราะว่า เดี๋ยวไม่ได้เจอทีเด็ด เราจะเหนื่อย เพราะเดี๋ยวเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะมีแต่กิจกรรมมั้งหลังๆหน่อยนะครับประมาณเลเวลสักเกือบ100เนี่ยแหละ มันจะมีกิจกรรมบอสแดงที่โหดๆอยู่ รอบนี้ไม่ออกอ่ะ โอ้โหเหมือนจะไม่ออกอีกแล้ว โอ้อันนี้หนักเลย
見つけた。
ไม่แน่
してみせる。
ยังไม่แน่
そうそうやらせはせんよ。
ไม่เกิดอะไรขึ้นเลย <laughs> เดี๋ยว นี่กูสาลีใหม่แล้วนะเนี่ยเอ้ยได้อยู่นี่ไงลุงมาแล้ว ป๊าบ ได้มาอีกลุงเดียวโถเอ้ย ซากุทู จิมกราวไท จิมกันดั้มกราวไทกันอีซี่ อ่ะได้เป็นกันดั้มเขียวเอาไม่ใช่ฮะเป็นโถซาคุทูของชา แหมถ้าเป็นกันดั้มเขียวนี่ก็ยังดีหน่อยมีลีด2ตัวนะครับ อย่างนี้ก็ใช้ไม่ได้แล้วล่ะ น้อยไปมีแค่2ตัวนี้น้อยไป สุ่มตั้งเอ๊ะเราสุ่มไปกี่ครั้งเนี่ย3ครั้งใช่ไหม มันควรจะได้สัก3ตัวขึ้นไปนะสุ่ม3ครั้งเนี่ยแล้วก็ตู้คนนะครับทีหนึ่งก็ให้ได้สักคนขับตรงสักคนหนึ่งกับหุ่นนะ แต่จะออกหรือเปล่านี่อีกเรื่องนะ
下がってください。死んじゃいますよ。
โอ้นี่มันอุนโซเอวีน เอาขับเขียวได้อยู่เอ้ย2คน
欲しかったのはこういう力。
โออีโออีก เดี๋ยว ไม่ตรงใจเท่าไหร่เลย แหมมันได้น้อยไปนะครับ แล้วก็คนขับไม่ตรงด้วย ถ้าอย่างนี้เราก็รีไปนะครับ ก็กดกลับไปที่หน้า home นะ แล้วก็ กดขวาล่างนะครับ เมนูไปที่ title นะ แล้วก็ทำการ รีนะครับ
機動戦士ガンダム。
ก็กด ขวาล่างนี้แล้วก็ create new แค่นี้เองนะครับ มันก็รี account มาใหม่แล้ว ก็อย่างที่บอกนะครับสำหรับช่วงนี้เป็นช่วงที่ใครที่อยากทำ ID รองนะครับ หรือว่าอยากจะ make ID ขึ้นมาใหม่ก็จะเป็นโอกาสนะครับ เพราะว่าได้เพชรเพิ่มขึ้นนะครับ โอกาสมันก็จะเพิ่มขึ้นนะ ถ้าเริ่มต้นดีแล้วเดี๋ยวหลังๆเลเวลมันขึ้นง่ายครับ มันแค่กด skip ลงด่าน skip ลงด่านแป๊บเดียวก็เลเวล100แล้ว ไม่นานหรอกนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ เราจบ ไปเท่านี้ก่อนละกันนะครับ หากใครที่ชอบนะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe Channel ผมไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวไงเจอกันกับอีเวนต์กิจกรรมเดี๋ยวตอนเย็นน่าจะว่างๆมานั่งเล่นนะครับ โอเค วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ